วันนี้พบกับรายการสัพเพเหระค่ะ วันนี้พามากินข้าวขาหมูจันทร์เจริญ
ทำไมเราถึงมาที่นี่
เพราะว่าเราติดใจที่นี่อร่อย
เราเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งทุกคน
ใช่
แล้วก็อร่อยมาก
ที่นี่อร่อย
นี่อันนี้เป็นขาหมู ขาหมูอะไรนะขาหมู
ขาหมูเนื้อหนัง
ขาหมูเนื้อหนัง
บวก
ไส้
ใช่
บวกไส้ไส้กลางทุกคน220 บาท เดี๋ยวเราสั่งอะไรไปอีกนะ
ซุปเยื่อไผ่
แล้วเรามากินกัน
พี่ก็อยาก
เห็นแล้วเท่านี้พอทุกคน มันไม่มีที่
กิน
อิดอิด
หนูผมสั้นคลิปแรก เป็นยังไงบ้าง
กลายเป็นว่าพี่ตัวใหญ่มาก
พี่ตัวใหญ่อยู่แล้ว พี่ปื้มชอบกินอะไรคะ
แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นไส้
ส่วนหนูชอบกินหนังค่ะ แน่นอนแล้วเราเป็นหนังแล้วว่าอ๋อที่นี่มันอันนี้มันดังมากอะทุกคน มันคือผักดอง เราสั่งกลับบ้านกันด้วย
เหรอ
ใช่ อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ขาหมูเค็มอร่อยถูกใจ ยิ่งแบบว่าสายกินเค็มนี่แบบว่าถูกใจสิ่งนี้
หนังคือ the best
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ลองชิมสิ มีกระเทียมกับพริกด้วยนะทุกคน
น้ำหนักเพิ่งลงก็เพิ่มซะหน่อย เป็นไงรีวิวหน่อยสิ
แบบอื้อ
สำหรับ สำหรับคนทำอาหาร
เป็นร้านที่ทุกคนต้องลองมากินหนึ่งครั้งในชีวิต
เขามีสาขาเดียวนะ
อืม อร่อยอ่ะ ตัวแตก
เพื่อข้าวของแบบใหญ่
ข้าวขอนมัน280อะค่ะไซส์ใหญ่อะ ไม่แน่ใจ เขาลืมซุปหรอปะ ทุกคนถ้าหนูกินมือขวาทุกคนก็จะเห็น เอาค่ะ สูบเยื่อไผ่ได้ยังคะ
เขาก็มา
ไม่นะ เราท้องมาพร้อมกัน
เนาะ
ถ้าเขาก็ต้องตุนไว้แล้วแค่ตัก โอ้ทุกคนดูดิมีแต่หนังอะ โคตรเลิศอะ หนังหมูอีเตอร์เบสอะทุกคน I love
เท่าก่อนเรากินเท่าไหร่นะ
หมายถึง
ไม่ถึงราคา
ไม่รู้อะค่ะ แต่รู้แค่ว่าขาหมูอะ280
เนาะ เราสั่งเซตอื่นน่าจะ
อืม
เราอาจจะสั่งเซตอื่น หรือว่าเราเพิ่มไส้ปะ
อืม
เป็นไปได้ มีอยู่ใน TikTok แต่แกตุ๊ก อร่อยมากทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวัน
อืม
ครับขอบคุณครับ
ว้า น่ากิน อันนี้ยังไม่เคยลองสั่งนะทุกคนซุปเยื่อไผ่ก็เลยลองสั่งมาดู
ก็ยังไม่เห็นอยู่ดี
หมายถึงว่าขา
กินข้าวแบบนี้
ดูเอาเถอะ
อยู่ในกล้องดูว่า อยู่บ้าน
อืม รสนุ่มมาก อุ้ยหมดแล้วอะ ผักกาดดอง
เอาเพิ่มไหม
เอาเพิ่มถ้าเหลือห่อกลับบ้าน โอ้จะสั่งกลับบ้านไหม สั่งกลับบ้านไหม
สั่งเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า จะเอากลับบ้านไหม
ได้ มื้อเย็นกินอีก
กระเทียม
อืม
กระเทียม ให้เยอะมาก กินไปเลย ชิมยังคะ
เดี๋ยว
เลิศนะ
มันคืออะไรอันนี้
เยื่อไผ่ แบบเป็นข้างในไผ่มั้งที่มันอ่อนๆคิดว่า
อืม อะไรนะ
ทีเด็ด อร่อยไหม
นุ่มมาก รสมันแบบว่า light มาก
ใหญ่มากเราจะกินคำนี้ให้หมดเลย เปลือก ยังไม่ได้กินไส้เลย
ขอบประทานอภัย
ขอกินอันนึงนะ ทุกคนหันมาไส้เหลืออันเดียว
ไม่ต้องมีขายด้วยเลย
อืมค่ะ ไม่ได้สั่งตัวขายเอาไหมอ่ะ ขายดีเวอร์
ตอนนี้คือคนเข้าแบบว่า ไลน์แมนก็เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน อันนี้มันเที่ยงวันด้วยแหละ
คนกำลังกินข้าว ทุกคนเหมือนเรากินแต่หนังนะ
หนูไม่กินเนื้อเลย
ค่ะไหม ไม่เอาค่ะ ชอบหนังเป็นชีวิตจิตใจ มีใครชอบกินหนังหมูไหมคะ หนูชอบกินหนังของสัตว์ทุกชนิด เลิศอะ คำนี้คือสุดๆ
อร่อยจนไม่มีอะไรจะพูด
อืมจริง
ใครมีขาหมูที่ไหน รสเลิศ
อร่อย
อร่อยอร่อยแนะนำมาได้เลยนะ เมนไม่ได้เลย เราจะตามไปกิน เน้นเฉพาะร้านที่มีไส้อร่อย
ขนาดไม่มีไส้ไม่ไปหรอ
ไม่ไป
ใครไม่เคยกินต้องกินนะทุกคน ผักกาดดองแบบ อะไร
แบบ
ไม่รู้ เขาเรียกว่าแบบ
ปัดดองถึงเครื่องถึงพริกถึงขิง
อืม อืม
ทำไม่ได้เดี๋ยวหก แต่ว่ามันร่อนมากทุกคน ร่อนยังไง ปกติเขาต้องกินอันนี้ก่อนใช่ปะแล้วก็ค่อยมากินอันนี้ตบท้ายใช่ปะเพื่อล้างปากใช่ปะ คือว่าเราควรกินอันนั้นก่อน แล้วก็จบด้วยอันนี้ขาหมูมันจะได้อยู่ในปากเรานาน
ขาหมูเลเวอร์
ๆหมดเกลี้ยง เร็วมากทุกคน เราหิวกันด้วยแหละ
นี้เป็นบัวลอยนมสดนะคะ
นมสด
อันนี้เป็นอะไรนะ
เปาหมูแดงทอด
เปาหมูแดงทอด
ซิมเบิง
ซิมเบิง กิน
ซิม เราจะกิน อุ้ย เปาหมูแดง
มันร้อนนะทุกคน คิดว่ามันเย็น ค่ะ อร่อยนะ
ไหนเลยเยอะ
หอม นุ่ม นวล อันนี้เผือก
ส่วนซาลาเปา กรอบมากข้างนอกแล้วก็
ข้างในกรอบ
อืม ไม่หอม แล้วก็อร่อย แต่ว่ารสหมูแดงไม่ได้กุ้งนะ น่าจะเป็นแบบ feel แบบฮ่องกงปะแบบ
อันนี้อร่อย
จีนจีนแบบว่าเขาไม่กินแบบว่า
ลองชิมเผือก
หมูแดงแบบ
ใช่
บ้านเราอะไรเงี้ยแบบแรง
อันนี้เผือก อันนี้อะไรไม่รู้ ลองกัดดูก่อน
ๆอืม
อร่อยไหม มันไม่ได้หวานเกิน มันนวลๆ
รสมันนวลมากทุกคนแล้วก็ ค่อนข้างจะเหมือนจะไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะถั่วดำ
อันนี้งาดำเฮ้ยอันนี้อร่อย
ถั่วดำเปล่าไม่ใช่งาดำ
งาดำ
อะไร อืม
เป็นยังไง เฮ้ยอันนี้หอมมาก
อันนี้งาดำหอมมากหอมแบบหอมมากเลย นอกจากที่หมูแดง ถ้าเป็นบ้านเราก็จะกินแบบว่ารสจัดๆใช่ไหมหมูแดงอะไรอันนี้รสไม่จัดมาก อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวลองดูอันนี้อีกไส้หนึ่ง อันนี้ไส้อะไรไม่รู้ เอางาดำเหมือนกัน ข้าวงาดำอร่อยมากเลย
แต่ดีนะมันรสแบบบางๆ เป็นขนมหวานที่ไม่ค่อยหวาน แต่ถ้าเย็นมันน่าจะแบบว่า ดีขึ้นนะ แต่นี้ร้อนก็ดีนะ
ใส่น้ำแข็ง
ร้อนก็ดีร้อนก็อร่อย เรากินเปล่าแบบ สัตว์คนเดียว อร่อยมากซาลาเปาเลเวอร์
อร่อยอ่ะอร่อย นี่อันนี้ ลองดูว่าอันนี้ใช่อะไร
อิ่มไป
คัสตาร์ด
แต่
คัสตาร์ด ทุกคน request ไส้ถั่วไส้งาดำ เลิศ โคตรเลิศ นวลๆไหม
งาดำเลือดสุด
จริง
คืออันอื่นก็อร่อยนะ รสไม่มีอันไหนแบบหวานเจี๊ยบเลยแต่ว่างาดำเนี่ยคือแบบ เราสั่งมาเพิ่มด้วยก็คือ ขาหมูเซตเดิมเพิ่มคากิแล้วก็ไส้ แยก เราชอบไส้เราบอกแล้วไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ทำไง
กด sub
กด sub มาทำเลย
กด sub บอก
กดไลค์
กด sub
กดแชร์
กดแชร์ให้กับช่องเช้า
ครับ
ด้วยนะครับบ๊ายบาย